ฮัลโหลสวัสดีครับผมเทปเองนะ วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กับเกม ABA กันอีกแล้วนะครับ และวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวโจสุเกะปรับใหม่นะฮะ หรือว่าโจสุเกะเพชรแท้ไม่มีวันแตกสลายนะครับ คือตัวนี้เนี่ยผมอยากจะเล่นมากกว่าโอคุยาสึอีกนะฮะ เพราะว่าหลังจากที่มันปรับมาใหม่เนี่ย combo ของโจสุเกะเนี่ยสนุกมากๆเลยนะครับ แต่ว่าตัวมันก็กากลงมากเหมือนกันนะคือปรับมาใหม่อ่ะ combo สนุกแต่ว่าสแปมอ่ะไม่ได้เลยนะครับไม่มี skill เปิดหาอะไรเลยนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยตอนแรกผมบอกว่ามันจะมาแค่หกตัวนะครับแต่จริงๆมันมาถึงเจ็ดตัวเลยนะครับก็ไม่รู้มันจะอัพอะไรมาเยอะแยะนะฮะคือตัวที่เจ็ดเนี่ยเป็นตัวสปีดวากอนนะโกงด้วยนะฮะตัวนี้ไม่รู้จะเอาเข้ามาทำไมเหมือนกันนะทำไมไม่เอาอับดุลเข้ามาเว้ยแต่ตัวหลักมีเยอะแยะมันไม่เอาเข้ามามันเอาสปีดวากอนเข้ามาอะไรวะเนี่ยก็นั่นแหละช่างมันนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวโจสุเกะนะครับผมอืมตัวนี้ราคาก็น่าจะพันหนึ่งเท่าเดิมนะผมก็จำราคาของตัวเขาไม่ได้แล้วนะครับซื้อมาหลายปีแล้วนะฮะตัวมันนะโอเคมาครับก่อนที่จะไปดู skill เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูแอนิเมชันต่างๆของโจสุเกะก่อนแล้วกันนะอันแรกเลยจะเป็นเดินกับวิ่งนะครับไอเดินกับวิ่งเนี่ยอันนี้ก็จะเหมือนกับตัวละครทั่วไปเลยนะครับผมส่วน เอ็ม วัน นะ เอ็ม วัน ของโจสุเกะเนี่ยจะเป็นการใช้ stand ออกมาต่อยนะครับซึ่ง damage เอ็ม วัน ของมันเนี่ยก็ สี่จุดหนึ่ง นะครับก็เท่ากับตัวละครทั่วไปนั่นแหละในร่างปกติของโจสุเกะเนี่ยอันนี้จะไม่มี passive อะไรแล้วนะครับคือมันโดนเอาออกไปแล้วนะไอต่อยฮิวเพื่อนก็ไม่มีแล้วนะครับแต่ตัวมันยังฮิวเพื่อนได้อยู่นะครับแต่ต้องใช้ skill ในการฮิวนะซึ่งมันจะเป็น skill อะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยพูดถึงอีกทีแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดู skill ปกติของมันก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งของโจสุเกะเนี่ยจะเป็นการใช้ stand ออกมาต่อยไปข้างหน้านะฮะเป็นการต่อยรัวๆนะซึ่งถ้าเกิดมันโดนคู่ต่อสู้เนี่ยมันก็จะทำให้คู่ต่อสู้ติด stun นะฮะแล้วเราเนี่ยก็จะต่อย knockback หมัดสุดท้ายด้วยนะครับ อันนี้ในกรณีที่โดนคู่ต่อสู้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราต่อยไม่โดนคู่ต่อสู้เนี่ยมันจะไม่ต่อย knockback นะครับ เนี่ยมันจะไม่ต่อย knockback นะครับคือถ้ามันไม่มี end lag นั่นแหละเอาง่ายๆ skill หนึ่งเนี่ยต่อยโดนเต็มๆ damage ประมาณสามสิบแปด damage นะครับเป็น skill ที่บล็อกได้แล้วก็บล็อกแตกนะครับคือไอหมัด knockback ของมันเนี่ยมันบล็อกแตกนะฮะส่วนหมัดที่เหลือเนี่ยมันบล็อกได้หมดเลยนะครับ เนี่ยอันนี้บล็อกแตกแต่ถ้าเกิดเขาบล็อกหมัดเราได้ตั้งแต่หมัดแรกเนี่ยอันนี้ก็จะบล็อกได้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะท่าหนึ่งเนี่ยต่อ combo ไม่ได้นะครับมันจะต่อได้ก็ต่อเมื่อเราใช้ต่อกับ skill สามนะครับต่อมาจะเป็น skill ที่สองนะฮะ skill ที่สองเนี่ยมันใช้ได้ถึงสามแบบเลยนะครับวิธีการใช้งานแบบแรกเนี่ยจะเป็นการกดสองแล้วก็ปล่อยไปเลยนะฮะเนี่ยกดสองปล่อยไปเลยนะครับเดี๋ยวมันก็ต่อยเองไอ้ถ้าสองแบบต่อยเองเนี่ยมันจะทำ damage ยี่สิบเก้า damage นะครับเป็นการต่อย knockback นะ นี่ต่อย knockback นะครับถ้าสองต่อยเองเนี่ยอันนี้บล็อกแตกนะครับ เนี่ยบล็อกแตกนะฮะเราต่อยต่อ combo ได้นะถ้าเกิดว่าเขาบล็อกแตกต่อมาจะเป็นวิธีใช้แบบที่สองนะครับวิธีใช้แบบที่สองเนี่ยจะเป็นการกด skill สองแล้วก็กด เอ็ม วัน นะครับเนี่ยกดสองกด เอ็ม วัน การกดสองแล้วกด เอ็ม วัน เนี่ยมันจะเป็นการบังคับใช้นะครับผมมันก็เป็น skill สองปกตินั่นแหละแค่มันต่อยไปเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่า damage ของเขาเนี่ยก็จะเบาลงมาเหมือนกันนะฮะจาก ยี่สิบเก้า เหลือ สิบสี่ damage เองนะครับแล้วก็ไอ้ต่อยบังคับใช้เนี่ยอันนี้ก็ยังการ์ดแตกเหมือนเดิมนะฮะต่อมาจะเป็นวิธีการใช้แบบที่สามนะครับวิธีใช้แบบที่สามเนี่ยเราจำเป็นต้องวิ่งไปต่อยเพื่อนนะฮะต่อยในระยะประชิดด้วยนะแล้วก็ตอนต่อยเนี่ยคุณต้องชาร์จจนเต็มด้วยนะครับก็คือให้เราเนี่ยกดสองใส่เพื่อนแล้วก็ปล่อยไปเลยนะครับเนี่ยกดสองใส่เพื่อนแบบนี้ถ้าเกิดตะเกียคือเพื่อนมันจะจับฮิวทันทีเลยนะครับมันจะเป็นการจับฮิวนะซึ่งตอนฮิวเนี่ยตัวเรากับเพื่อนมันจะติด end lag นะครับคือเราจะไม่สามารถขยับไปไหนได้นะแต่ว่าในจังหวะนั้นเนี่ยเราก็ไม่มี iframe เหมือนกันนะครับเพราะงั้นถ้าจะฮิวเนี่ยต้องฮิวให้มันดีๆด้วยนะครับไปฮิวต่อหน้าเขาเนี่ยอันนี้เราตายเองได้เลยนะส่วนต่อมาจะเป็น skill ที่สามนะครับ skill ที่สามเนี่ยมันใช้ได้สองแบบนะแบบแรกเนี่ยจะเป็นการใช้ระยะประชิดนะครับนี่การต่อยระยะประชิดนะ ถ้าเกิดว่าเราต่อยระยะประชิดเนี่ยมันจะเป็นการใช้ stand ออกมาต่อยคู่ต่อสู้นะครับผมซึ่งจะทำให้คู่ต่อสู้ติด down slam ด้วยนะฮะ ท่านี้ทำ damage ห้า damage นะครับเป็น skill ที่ต่อ combo ได้นะครับ นี่ต่อ combo ได้นะแล้วก็ไอ้ skill สามเนี่ยมันจะมี passive ของมันอยู่ด้วยนะฮะ passive ที่ว่าก็คือมันจะเป็นการต่อยปุ๊บแล้วมันก็จะทิ้งเศษหินเอาไว้แบบนี้นะครับผมซึ่งไอเศษหินตรงเนี้ยมันเอาไว้ใช้ต่อ combo กับ skill หนึ่งได้นะครับคือวิธีต่อ combo เนี่ยจะเป็นการต่อยให้มันทิ้งเศษหินก่อนนะฮะพอทิ้งเสร็จปุ๊บให้เรากดหนึ่งนะครับ ทีนี้มันก็จะทำให้เศษหินที่ตกลงไปกับพื้นอ่ะเข้ามาล็อกคู่ต่อสู้นะฮะแต่ว่าตอนที่คู่ต่อสู้โดนล็อกอยู่เนี่ยเราจะไม่สามารถต่อยต่อ combo ได้นะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราต่อยต่อ combo มันจะทำให้คู่ต่อสู้ติด knockback ทันทีนะฮะ hit knockback เนี่ย damage สิบสอง damage นะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะต่อ combo ตอนที่เขาโดนหินขังอยู่เนี่ยคุณต้องใช้ skill สี่ในการต่อ combo นะครับอ่ะ skill สามแบบแรกก็ประมาณนี้นะฮะต่อมาจะเป็น skill สามแบบที่สองนะครับวิธีการใช้งานเนี่ยจะเป็นการต่อย skill สามให้ไม่โดนใครเลยนะฮะก็คือต่อยแบบไม่มีใครอยู่ตรงหน้าเราอะ การต่อย skill สามแบบไม่มีใครอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยมันจะเป็นการตั้งกำแพงหินขึ้นมานะครับผมซึ่งไอ้กำแพงหินตรงเนี้ยมันเอาไว้กันในพวก skill ที่มันไม่สามารถทะลุหินมาได้นะครับเออแล้วก็ไอ้ skill สามแบบที่สองเนี่ยมันสามารถกดสาม สองครั้งเพื่อทำการเตะกำแพงออกไปได้นะครับเนี่ยกดสาม สองครั้ง นี่มันจะเป็นการเตะกำแพงหินใส่คนที่อยู่ข้างหน้าเรานะฮะถ้าเกิดมันโดนมันก็จะทำ damage สิบเจ็ด damage นะครับแต่ว่าไอเนี้ยมันบล็อกได้นะครับ นี่บล็อกได้เนาะแล้วก็ไอ้ท่าสามแบบที่สองเนี่ยมันก็ยังทิ้งเศษหินไว้เหมือนเดิมนะฮะเราสามารถใช้ skill หนึ่งเพื่อทำการดึงเศษหินมาขังคู่ต่อสู้ได้อยู่ดีนะครับไอเศษหินที่ว่าเนี่ยต่อให้เราไม่เตะกำแพงให้มันแตกมันก็จะทิ้งไว้อยู่ดีนะฮะแค่ต้องรอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ต่อมา skill ที่สี่นะครับ skill ที่สี่เนี่ยจะเป็นการยิงกระสุนออกไปข้างหน้านะครับผมซึ่งถ้าเกิดมันโดนคู่ต่อสู้เนี่ยมันจะทำ damage สิบสอง damage นะฮะ skill สี่เนี่ยมันการ์ดแตกนะฮะแล้วก็เป็น skill ที่ต่อ combo ได้นะแต่ว่าถ้าจะต่อ combo เนี่ยคุณจะต้องต่อแบบ down slam หรือว่าแบบตอนที่คู่ต่อสู้โดนขังเท่านั้นนะครับคุณไม่สามารถใช้ skill สี่เนี่ย ladder ได้นะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่า ladder ปุ๊บคู่ต่อสู้จะติด knockback ทันทีเลยนะฮะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันทำมาทำไมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณต่อย down slam เนี่ยมันก็ต่อได้อยู่ดีนะครับ เนี่ยต่อย down slam เอ้ย down slam อย่างเงี้ยมันต่อได้อยู่ดีนะครับแต่ทำกับ dummy เนี่ยทำยากนิดนึงนะฮะแต่ถ้าไปทำกับคนจริงๆเนี่ยมันทำง่ายกว่านี้เยอะเลยนะครับแค่ต้องกะเวลาให้มันดีๆนะฮะส่วนวิธีต่อยแบบนึงเนี่ยมันจะเป็นการต่อคู่ต่อสู้ตอนที่คู่ต่อสู้โดนหินขังนะครับเนี่ยโดนหินล็อกแบบนี้แล้วเรายิงสีเข้าไปปุ๊บมันก็จะต่อยต่อ combo ได้นะฮะอ่ะ skill ปกติของโจสุเกะก็มีประมาณนี้นะครับต่อไปจะเป็น Awake นะ โอเคแอนิเมชันแปลงร่างก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยนะฮะส่วนแอนิเมชันวิ่งกับเดินเนี่ยอันนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ เอ็ม วัน ก็เหมือนเดิมนะครับ damage เท่าเดิมนะครับแต่ว่าในร่าง Awake เนี่ยมันจะเพิ่ม passive มาหนึ่ง passive นะครับ passive ที่ว่าก็จะเป็นการต่อย heal เพื่อนนะฮะต่อยปกติของเราเนี่ยจะต่อย heal เพื่อนได้แล้วนะครับเออในร่างปกติเนี่ยต่อย heal เพื่อนไม่ได้นะฮะแต่ว่าในร่างไอโหมดเนี่ยต่อย heal เพื่อนได้แล้วนะครับซึ่งมันทำได้แค่ต่อย heal เพื่อนนะ skill เนี่ยไม่สามารถ heal เพื่อนได้นะครับอ่ะ passive ของโจสุเกะก็ประมาณนี้นะฮะต่อมาจะเป็น skill นะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการต่อยเอ่อต่อยรัวๆใส่คู่ต่อสู้เหมือนเดิมนะฮะถ้าเกิดมาโดนคู่ต่อสู้เนี่ยมันก็จะทำ damage ใส่คู่ต่อสู้นะครับแล้วก็จะต่อย down slam อีก hit หนึ่งด้วยนะครับ skill หนึ่งเนี่ย damage เต็มๆประมาณสี่สิบ damage เลยนะฮะแรงมากเลยนะเฮียบาลาดมันคือมันต่อยแรงมากนะครับแล้วก็มันต่อยต่อ combo ได้ด้วยนะครับไอ้บาลาดท่าโหมดอะ เนี่ยมันต่อยต่อ combo ได้นะครับแถมบาลาดล่างโหมดเนี่ยมันกาดแตกด้วยนะครับแต่ว่าการ์ดแตกเขาเนี่ยจะเป็นการ์ดแตกที่สุดท้ายนะฮะ เนี่ยการ์ดแตกนะครับต่อมาจะเป็น skill ที่สองนะครับ skill ที่สองเนี่ยจะเป็นการตบหน้าคู่ต่อสู้นะฮะแล้วก็จะใช้ stand เนี่ยออกมาทุ่มคู่ต่อสู้อีกรอบหนึ่งนะครับ damage ของ skill สองเนี่ยประมาณยี่สิบเจ็ด damage นะครับเป็น skill ที่บล็อกแตกนะฮะแล้วก็ต่อ combo ได้นะครับ เนี่ยต่อต่อ combo ได้นะถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้บล็อกแตกเนี่ยก็ต่อ combo ได้เหมือนเดิมนะครับ แค่ damage มันจะเบาลงเนาะ ต่อมาจะเป็น skill ที่สามนะครับ skill ที่สามเนี่ยผมบอกก่อนเลยแล้วกันนะว่ามันเป็น skill buff นะครับคือทันทีที่เรากด skill สามเนี่ยตัวของเราจะได้รับ buff มาทั้งหมดห้า buff เลยนะครับแต่ว่าก็จะได้รับ debuff มาด้วยนะฮะหนึ่ง debuff นะซึ่งไอ้พวก buff กับ debuff เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมค่อยพูดถึงอีกทีแล้วกันนะครับผมให้ดูแอนิเมชันของ skill สามก่อนแล้วกันนะอ่ะ skill สามนะครับ skill สามกดแล้วมันก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปต่อยคู่ต่อสู้นะฮะซึ่งถ้าเกิดว่ามันต่อยโดนเนี่ยมันก็จะทำให้คู่ต่อสู้ติด knockback นะฮะแล้วก็จะทำ damage อีกสิบแปด damage ด้วยนะครับ เนี่ยติด knockback ทำ damage สิบแปด damage นะฮะท่านี้เนี่ยต่อ combo ได้นะถ้าเกิดมันอัดกำแพงนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณไปเล่นด่านเล็กๆเนี่ยคุณสามารถกด skill สามให้เขาติดกำแพงแล้วคุณก็พุ่งเข้าไปต่อยต่อทันนะฮะเออมันโกงมากเลยนะท่าสามอ่ะใช้เปิดอย่างโหดเลยนะครับแถม buff แม่งก็เก่งชิบหายเลยนะฮะท่านี้อ่ะแต่ถ้าเกิดมันไม่มีกำแพงเนี่ยอันนี้จะต่อ combo ไม่ได้นะฮะมัน knockback ไกลนะครับวิ่งไปต่อยต่อไม่ทันเนาะ skill สามเนี่ยเป็น skill bypass guard นะฮะเออมันบล็อกไม่ได้นะครับนี่บล็อกไม่ได้นะแต่ว่าท่าสามเนี่ยมันก็ฆ่าคู่ต่อสู้ไม่ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยคุณดูนะคู่ต่อสู้เหลือเลือดประมาณนี้ เนี่ยมันต้องตายนะครับแต่อันนี้ไม่ตายนะครับคือท่าสามมันใช้ฆ่าคู่ต่อสู้ไม่ได้นะครับมากสุดก็ทำให้เหลือเลือดแค่หนึ่งนะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะท่าสามต่อไปจะเป็นพวก buff ต่างๆของ skill สามนะครับ ไอ้ buff ของ skill สามเนี่ยมันจะเปิดทำงานตอนที่เราใช้ skill สามไปแล้วนะครับมันก็จะอารมณ์คล้ายๆกับไคโอเคนของโกคูอะครับตอนที่เรากด skill สามปุ๊บมันจะมีออร่าแดงๆขึ้นรอบตัวเราใช่ปะอันนี้คือมี buff อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าออร่าแดงๆของเราหายไปเนี่ยแสดงว่า buff เราหมดแล้วนะครับเนี่ยอันนี้ buff หมดแล้วนะครับตอนที่มีออร่าแดงๆอยู่เนี่ยแสดงว่านั่น buff ยังไม่หมดนะครับอันนี้เป็นวิธีดูนะฮะว่า buff เราหมดหรือยังไม่หมดนะครับส่วน buff ต่างๆนะฮะ buff อย่างแรกเลยจะเป็น buff รี cooldown skill หนึ่งครั้งนะครับคือทันทีที่เรากด skill สามเนี่ย skill หนึ่ง skill สอง skill สี่ของเรามันจะใช้ได้สองครั้งนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเห็นปะผมกด skill หนึ่งได้สองครั้งเลยนะครับ skill อื่นก็เหมือนกันนะไอ้ skill สอง skill สี่เนี่ยก็กดได้สองครั้งเหมือนกันนะครับต่อมาจะเป็น buff อย่างที่สองนะฮะ buff อย่างที่สองเนี่ยจะเป็น buff เพิ่ม super armor ให้กับตัวเรานะครับมันก็คือ buff เพิ่ม super armor ครับตอนที่เราโดนต่อยหรือโดน skill เนี่ยเราจะไม่สามารถโดน knockback ได้นะครับ แล้วเราก็สามารถต่อยสวนเขาได้ด้วยนะครับเอาง่ายๆคือคุณ no stun นะครับผมประมาณนั้นนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้ลด damage นะไอ้ damage ที่โดนเนี่ยก็ยังโดนเท่าเดิมนะครับแต่ว่า buff นี้โกงมากนะเฮียคือมึงไม่ไม่ติด stun เฮียเลยเลยอ่ะเดินเข้าไปต่อยไม่ได้แบบโง่ๆเลยไอ้เฮียต่อมาจะเป็น buff อย่างที่สามนะครับ buff อย่างที่สามเนี่ยก็โกงไม่ต่างจาก buff ที่แล้วเลยนะฮะ buff นี้เนี่ยมันก็คือ buff อมตะครับผมเออคือตอนที่เรามีออร่าแดงๆอยู่เงี้ยเราจะไม่สามารถตายได้นะครับเออคืออันนี้โคตรเฮียเลยมึงจะไม่สามารถตายได้เว้ยมันจะเหลือเลือดอยู่ประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมผมลดเลือดตัวเองก่อนแล้วกัน เนี่ยป่ะผมจะตายไม่ได้นะครับแม้แต่กรก็ฆ่าเราไม่ได้นะฮะตอนที่เราติด buff อันนี้อยู่อ่ะผมบอกไว้ก่อนเลย <laughs> คือคือผมไม่รู้มันแก้เรียงนะแต่ตอนแรกอะกรมันเตะผมไม่เข้าเลยด้วยซ้ำนะคือแม่งกับโมโหขึ้นเลือดขึ้นหน้าจัดเนี่ยมึงกล้าดูถูกทรงผมกูเหรอไอสัตว์แม่งประมาณนั้นไอ้เหี้ยต่อมาจะเป็น buff อย่างที่สี่นะครับ buff อย่างที่สี่เนี่ยมันจะเป็น buff ที่ทำให้เราสามารถใช้ skill พิเศษได้นะครับซึ่งวิธีการใช้งานเนี่ยมันจะเป็นการกด skill สามก่อนนะฮะจากนั้นก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเหลือเลือดน้อยๆนะครับแล้วก็กด skill หนึ่งเนี่ยอัดหน้าคู่ต่อสู้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะเลือดมันต้องประมาณนี้นะฮะเลือดของคู่ต่อสู้แล้วจากนั้นเราก็กด skill สามอัดหน้าคู่ต่อสู้นะครับแล้วก็วิ่งไปกดหนึ่งอัดนะฮะ
一旦おめえを直せばよ、
นี่มันจะเป็นแอนิเมชันพิเศษนะครับ
これで全然卑怯じゃねえわけだな。
ซึ่งแอนิเมชันพิเศษเนี่ยมันจะเป็นการฮิวคู่ต่อสู้นะแล้วก็ต่อยมันตายอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งไอเนี้ยผมบอกเลยมันมันเก่งนะเออท่าเฮียนี่มันเก่งมากนะครับแถมตัวเราที่ตอนมี buff เนี่ยคุณอย่าลืมนะคุณไม่สามารถโดนขัดเฮียอะไรได้เลยนะครับแถมตายไปได้ด้วยนะไอ้เฮียคือมันการันตีหนึ่งชีวิตแน่นอนไอ้สัตว์ถ้ามึงโดนไอ้เฮียนี่เข้าไปอะแถมไอ้ท่าตะเกียบมัน loop โหมดโหดมากเลยนะครับเออมัน loop แบบโหดโหดแบบโหดชิบหายเลยอะ เดี๋ยวผม loop ไปดู ปึ๊บ
一旦おめえを直せばよ、これで全然卑怯じゃねえわけだな。
อ้าวเป็นไงโหมดเต็มแล้วครับ loop โหดไปสัตว์เอ้ยกูลืมปิดไอ้เหี้ยเสียเวลาเอาเป็นว่ามัน loop โหมดโหดมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปต่อยตอนที่โหมดคุณหมดพอดีอ่ะโหมดมันจะขึ้นแบบขึ้นเยอะมากๆเลยนะฮะต่อมาจะเป็น buff อย่างที่ห้านะครับแล้วก็ debuff ด้วยเลยแล้วกันนะ buff อย่างที่ห้าเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่ม damage ให้กับตัวเรานะครับส่วน debuff เนี่ยมันจะเป็นการลด damage ของตัวเราเหมือนกันนะครับเออคือเพิ่ม damage เนี่ยมันจะเพิ่ม damage แค่กับคนที่โดนเราต่อยเท่านั้นนะฮะหรือว่าคนที่มาล้อทรงผมเรานั่นแหละเนี่ย ใครก็ตามที่มาล้อทรงผมเราเราจะทำ damage ใส่มันแรงขึ้นนะครับซึ่ง damage ตรงเนี้ยมันแรงขึ้นทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วัน หรือว่า skill เนี่ยมันแรงขึ้นหมดเลยนะครับ แต่กลับกันใครก็ตามที่ไม่ได้ล้อเราเนี่ยมันจะโดน nerf damage นะฮะนี่อันนี้ล้อทรงผมกูนะครับกูมาต่อยคนนี้ เนี่ยป้ามันจะ damage แบบเบาเบาชิบหายเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย skill หนึ่งกูต่อยมันไม่เข้าเลยด้วยซ้ำนะฮะ เพราะฉะนั้นท่าสามเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใช้ไปแล้วคุณต้องไปไล่ใส่คนที่มันล้อทรงผมคุณนะฮะอย่าไปต่อยคนมั่วซั่วนะครับอย่าโมโหจนหน้ามืดตามัวนะครับก็นั่นแหละ buff อย่างที่ห้ากับ debuff มันก็ประมาณนี้นะฮะเออ buff อย่างที่ห้าเป็นเพิ่ม damage นะครับส่วน debuff ก็เป็นลด damage นะฮะอืมอันนี้ไม่น่าจะงงกันหรอกเนาะเพราะว่า buff กับ debuff มันก็มีประมาณนี้นะครับผมต่อไปจะเป็น skill ที่สี่นะฮะ skill ที่สี่เนี่ยวิธีใช้งานผมแนะนำให้กด skill สี่ สองครั้งนะนี่กดสี่ สองครั้งนะครับ การกดสี่ สองครั้งเนี่ยมันจะเป็นการยิงเศษกระจกออกไปสองอันนะฮะปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับแล้วก็จะยิงซ้ำอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับท่าสี่เนี่ยมันล็อกเป้านะฮะ ยิงยังไงก็ยิงโดนนะท่านี้แต่ว่ามันบล็อกได้นะครับ นี่บล็อกได้นะครับอ่ะ skill ทั้งหมดของโจสเกะก็มีประมาณนี้นะครับต่อไปจะเป็น rank นะ อ่ะมาฮะผมแมตช์แรกเออแมตช์แรกเจอด่านดีๆเว้ยเชี่ยกูชนะเลยน้องเจอด่านดีๆอย่างนี้แบนสปีดวากอนแล้วกันตัวปัญญาอ่อนนะครับทำมาทำเฮียเลยไม่รู้กาดแตกโกงชิบหายเฮียโจสเกะผมปรับใหม่นี่ก็เก่งขึ้นเหมือนกันนะในด้าน combo นะครับแต่ในด้าน skill เปิดนี่คือกากลงชิบหายเลยนะฮะคือมันกากชนิดที่ว่าถ้ากูเจอสแปมปุ๊บกูแพ้ทันทีไอ้เฮียเพราะงั้นอย่าเจอนะสแปมอ่ะ เออไม่เจอเจอโอคุยาสึไอ้เฮีย เฮ้ยทำไมกูเจอแต่เพื่อนรักวะเนี่ยแมตช์ที่แล้วเปิดมากูว่าเจอโจสุเกะเว้ยแต่รอบนี้กูเจอโอคุยาสึไง เออกูตายฝันดีครับน้องเอา เอาเอาเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย combo บ้านไหนดิเพื่อนเฮ้ยโอ้โหไม่ตายนะครับอย่างนี้ ไม่ตาย เรียบร้อยขำอะไรครับหืมขำอะไรครับอืมเอา เอฟ ซี เหรออืม เอฟ ซี เหรอ เอฟ ซี เหรอ เอฟ ซี อย่างนี้ต้องต่อยหนักกว่าเดิม เฮ้ย อืมเข้าหลังเพราะกูจะตบหัวยังไงเรา แม่ง combo โคตรสนุกเลยว่ะตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตายได้ตายนะอ๋อเรียบร้อยฝันดีครับเพื่อนอยู่ๆก็ skill เปิดทั้งที่บอกว่ามันมีเอ็นแลกเยอะได้ดูรีวิวปะเนี่ยฮะ อ่าเพื่อนฮะ เออต่อยไม่โดนไม่เป็นไรครับอืมไม่เป็นไรครับเพราะเขาตายอยู่ดี อืมเอ้า เอ้าอะไรวะทำไมกูต่อยไม่ได้วะไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรเอ้าไอ้เหี้ยมาโดนอีกเอ้าโหกูตาย เฮ้ยเอ้าไม่ combo ด้วยเอ้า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  combo บ้านไหนนี่เพื่อน อืม combo บ้านไหนนี่เพื่อนฮะ เออใช้ท่าต่อยนะครับผมจะได้เกรดเยอะขึ้นกูเพชรแท้ไม่มีวันแตกสลายเว้ย Crazy Diamond อืมฝันดีครับน้องโอเคยิงเร็วเกินไม่เป็นไร โอ้ เอาเรียบร้อยจีจีครับทันไหมเนี่ย skill กู เว้ยไม่ทันไอ้เชี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูสแปมได้ใครบอกตัวกูสแปมไม่ได้วะฮะ อ๋อ นี่ไงบอกตัวกูสแปมไม่ได้วะ อืมฝันดีครับเพื่อน อืมสวยเปิดโหมดเอาจริงอีอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้เสียงเพลงในเกมหรือเสียงเพลงในหัวกูวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยไม่รู้อ่ะถ้าเพลงในเกมก็ติดลิขสิทธิ์ไอ้สัตว์แต่ติดแล้วไงใครแคร์ไอ้เหี้ยเหรอกลัวเพชรแท้ไม่วันแตกสลายสัตว์นี่เหี้ย แม่งพูดว่าอะไรนะกี้ฮะมึงล่าส่งผมกูใช่ไหมเพื่อนฮะมึงล่าส่งผมกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพชรแท้ย่อมไม่มีวันแตกสลายฮ่าไอสัตว์กูแตกแล้วไอ้เหี้ยโอ้โห มึงคนบ้านไหนอีกนี่เพื่อนเฮ้ยโอ้ยเซิร์ฟเอาเถอะอย่างน้อยผมก็ได้เล่นด่านเล็กนะฮะแล้วก็ขอเจอตัวละครที่มันไม่ใช่สแปมอะตัวหาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวสแปมอะ สักตัวหนึ่งอะที่ไม่ใช่ตัวสแปมอะ
Oh fuck.
อ่าไม่ใช่ตัวสแปมไงควายอันนี้ชิบหายของแท้ละผมแพ้จริงนะเนี่ยตาเนี้ยแม่งเซิร์ฟ ping ไม่พอยังมาเจอตัวละครที่โคตรโกงอีกมึงแหกตาดูกาแตกมันครับ developer มึงต้องการเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้ โอ้โหโอ้โหเอ็นลักโอ้โหมันยังไม่ nerf อีกหรอเฮ้ย อ๋อเรียบร้อยเรียบร้อยอืมเรียบร้อย เรียบร้อยเฮียประมาทประมาทอืมเฮ้ยเฮีย โอ้โหไอเชี่ยนี่ผมชิบหายจริงละ โอ้โหกูบล็อกไปแล้วฮัลโหล อ๋ออ๋ออะไรวะ ไม่รู้อ่ะเว้ยเชี่ยมีจังหวะสวนกูว่าสวนอ่ะ ไม่โดนอีก เออเฉย โอ้โหโดนหลังกูได้ยังไงฮัลโหล อ๋อเฮียเรียบร้อยมึงตายสัตว์มึงตายมึง เออเฮีย สักบัดดิอ๋อเฮียตายก่อนอีกสู้ยากชิบหายเลยว่ะเฮีย นี่โอ้โหเสียหน้าท่ามึงเร็วจังวะ เฮียกาแตกก็โกงชิบหายอ้าวแต่มา trade เอ็มมันด้วยไงเซิร์ฟ ping แล้วไงกูแคร์ไหมเพื่อนฮะไอ้เฮีย เออมึง trade เอ็มมันกับตัวละครที่มี one shot combo อะนะฮะเงยเฮียฮะ ไอ้เฮียฮะอืมกูงาน พูดไปพูดมาเดี๋ยวมันก็กดแต่ skill หรอกเทป เนี่ยไอ้เฮียโอ้กาแตกมันกูจะหลบยังไงวะเนี่ยไม่เป็นไร เฮ้ยเอ้ยรอบนี้บล็อกทันเว้ยน้องรอบนี้บล็อกทันเว้ยมาดิเฮีย เอ้ยเอ้ยเรียบร้อยโอ้โห แม่งเอ้ย อืมไม่โดนเอ้ยโอ้มันไอ้ stun stun ไม่เห็นมีเหมือนมันเลยอ๋อแล้วมันโดนได้ไงวะฮะ ไม่รู้ครับกูรอท่ายิงทันไหมเนี่ยไม่ทันเลยเฮียโอ้ โห โอ้โหเอ็นแลก เอ็นแลกคือเฮียอะไรเดฟฮัลโหลไอ้สัตว์ ไอ้เฮียไม่มีเอ็นแลกเลยไอ้ตัวโอ้โหกูตายกรุณาเพิ่มเอ็นแลกให้มันที และอันเนี้ยอะไรเนี่ยมันโดนได้ยังไงครับฮัลโหลผมบอกไปแล้ว ไอ้เหี้ยตัวละครมันย่อนชิบหาย โอ้โหกาแตก hitbox นี่ก็เบลอเลยเนาะเพื่อน ฮะไอ้เชี่ยมึงกวนกดไม่โดนได้ไงวะฮะไอ้เชี่ย เออตาย นี่มึงดูตัวกูเชี่ยสแปมเชี่ยเลยไม่มีอ่ะมีแต่ combo อืมกูอ่ะเพชรแท้ไม่มีวันแตกสลายเว้ยไหนมันอยู่ไหนฮะโอเคกูเพชรปลอมก็ได้สัตว์เออไม่ผมจะมายอมตรงนี้ไม่ได้มึงบินมาดิมึงบินมาดิมึงมาดิเออไอ้เหี้ยเออเออกูตายอุ้ยยัง โอ้โหมึงมึงช่วยมีเอ็นแหลกเถอะกูขอร้อง ไอ้เหี้ย โอ้โหกูแพ้ละอันนี้เซิร์ฟไม่ ping นะครับเซิร์ฟที่แล้ว ping เพราะฉะนั้นเซิร์ฟนี้ผมเอาจริงละ เข้ามาเยี่ยมเข้ามากูเพชรแท้ไม่มีวันแตกสลายเว้ยน้อง ฝันดีครับน้องนี่ไง combo สุดมันเว้ยอืมวัดฮะอ๋อไอ้เหี้ยท่าปัญญาอ่อนเออเออเออ ต่อยนะต่อยนะใครบอกตัวกูสแปมไม่ได้ฮะฮะฮะ นี่ไง ฝันดีครับน้องเชี่ยตัวมันก็ combo โกงจริงนะตัวนี้ ถึงจะเสียดายก็เหอะที่มันสแปมไม่ได้เลยนะครับ เออเรียบร้อยตายฝันดีอีกรอบครับเพื่อนอืม เออสวย เออสวยรอบนี้ไม่พลาดเว้ยอืมฝันดีครับน้อง เฮ้ย นี่ไอ้เหี้ยโอ้ยเพื่อนโอ้นึกว่าจะยืนนิ่งอย่านะอย่ายืนนิ่งนะเพื่อนนะเพราะถ้ามึงยืนนิ่งมึงจะโดนกูต่อยฟรี เหี้ย เรียบร้อย ฝันดีอีกรอบครับเพื่อนอืม combo เดิมไอ้น้อง combo เดิมอืม ไอ้เหี้ย เอ้ยสวยตาย ชาร์จ ไอ้เหี้ยเปิดโหมดไอ้สัตว์อ๋อยืนนิ่งอ๋อรอบนี้ยืนนิ่งจริง อ๋อถ้างั้นก็ฝันดีครับอืม จีจีครับ อะไรเขียนอะไรอ่ะ เอออะไรอ่ะเขาบอกว่าเขาจะไม่เล่นเกมนี้อีกแล้วเหรอเฮ้ย แต่แต่มึงกด rematch ทำไมเพื่อนเดี๋ยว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  มา มาแมตช์ที่สี่แล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันแต่เจอคิซาเมะนะครับไม่ได้เจอนานแล้วนะตัวนี้ อืมคิซาเมะแล้วไงกูเอ็มวันเทนะกูเอ็มวันเทนะ เอ็มวันเทนะเรียบร้อยฝันดีครับน้อง สวย สวย เอ้ย combo เดิม เฮ้ยเดี๋ยวนะ skill สี่ผมมันจะ cooldown ทันเปล่าวะถ้ารอเอ้ย ว้าวทันด้วยวะโอ้โห combo สุดโหดสแปมสุดกากไอ้เหี้ย กูเจอแล้วไงตัวละคร combo สุดโหดสแปมสุดกาก มันคือโจโซเกะนี่เองไอ้เหี้ย ทำไมโจทาโร่ถึงไม่เป็นอย่างนี้บ้างวะจริงๆโจทาโร่เนี่ยก็ควรจะมี one shot combo นะเพราะแม่งสแปมไม่ได้เหมือนกันเนี่ย อืมแต่อย่างน้อยโจทาโร่มันก็มีอันนี้ไงท่าเปิดไงแต่โจสเกะเนี่ยไม่มีเลยนะครับ skill เปิด combo อ่ะ มันมีดีแค่ combo เนี่ยมันมีดีแค่ combo อย่างนี้เนี่ย เนี่ยมีดีมันมีดีแค่ combo เหี้ยคือต่อยได้ตายของแท้อะ โอ้ยโอ้เฮ้ย อ๋ออะไรวะ เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยไม่โดนหลัง โอ้โหไม่โดนหลังไอ้ชิบหายแล้วเขาเริ่มต่อยเก่งว่ะอยู่ๆทำไมถึง trade เก่งขึ้นเนี่ยเฮ้ย โอ้โห ชิบหายละชิบหายละเกตกู อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ ทำอะไรเพื่อนฮะทำอะไรพร้อม trade นะครับ อืมไม่ตายก็ไม่เป็นไร ไม่ตายไม่เป็นไรเพราะผมเปิดโหมดแล้วครับน้องเพชรแท้ไม่มีวันแตกสลายเว้ย ว้ายไม่โดนกูตายไอสัตว์ชิบหาย อ๋ออ๋อทำอะไรเพื่อนทำอะไรเพื่อนอืมถ้ามันโดน nerf ไปแล้วน้องหาจังหวะแป๊บนึงนะครับ จังหวะนี้แหละน้องเอ้ยเฮีย ฝันดีครับน้อง <laughs> สวยเฮ้ย ไม่เป็นไรกูไม่ให้มึงจบดีหรอกไอ้เฮีย มึงตายสัตว์โอ้ยแอนิเมชันดีๆสุดใน ABA เว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงจะต่อยนานไปไหนเนี่ยเฮียไอ้สัตว์กูเจ็บคอ โอเคมาฮะอันนี้แมตช์ที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้แล้วเหมือนกันนะครับรู้สึกว่าจะเล่นมาเยอะมากแล้วนะเนี่ยตัวละครที่กูไฟโอ้โหเจอโจสเกะเหมือนกันว่ะเพชรแท้ไม่มีวันแตกสลายแต่ว่าเจอตัวเดียวกันอันนี้มันบังคับ trade มันทันทีเลยเนี่ยเพราะว่าโจสเกะมันไม่มี skill spam นะครับอืมมันมีแต่ combo สวยตาย อืม กูไม่ตะโกนแล้วกูเจ็บคอ อะดรีนาลีนกูหมดแล้วน้องเล่นเกมแล้วอะดรีนาลีนหลังเว้ยยอดยอด อันนี้เขาเขียนอะไรตัวจริงไหมครับไม่อะตัวปลอม ตัวจริงเล่นกาก เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเอ้ยโอ้โหกูละเกียดเอ็มบัน stun ABA ชิบหายเลยว่ะโอ้ตายไหมเนี่ยเอ้าไม่ตายเอ้า เฮ้ยไม่ดิไม่ตายก็เฮียอะไรเรียกผมเหลือน้อยนะครับ โอ้ อืมตัวปลอม <laughs> เรียบร้อยฝันดีครับขันดีก็เชียร์แล้วกู combo อะไรกูเนี่ยทิพย์ เอ้าแล้วทำไมไม่ล็อกวะ อ๋อผมต้องระวังเขาต่อยเลยเนี่ย นั่นแหละสวยดักได้ปะวะ ปุ๊บปั๊บดักไม่ได้อ๋ออยู่ๆก็ยืนนิ่ง what the hell <laughs> ยืนนิ่งก็ตายดิครับน้อง ฝันดีครับน้อง เอ้ยสวย อืมคือถ้าผมฆ่าเขาได้ก่อนเนี่ยผมจะได้เปรียบทันทีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเขาตีเสมอมาได้อันนี้ก็ต้องไปวัดที่โหมดแล้วอะแล้วทำไมถึงยืนนิ่งล่ะเพื่อน โอ้โหต่อยไม่ทันไม่เป็นไรฮะคนนี้เขาไม่ combo เออเขาไม่ combo จริงด้วยเขาจะเอา combo แบบคลาสสิกนะครับแต่มันไม่ตายนะ combo คลาสสิก อืมมันไม่ตายนะครับเอ้ย เออมันไม่ตายถึงจะตายได้ยังไงเออไอสัตว์ไม่ตายก็เฮียแล้วมันถึงตายด้วยหรือว่า combo นั้นหรือมันต้องเออน่าจะเกี่ยวกับการชาร์จด้วยเนาะเพราะท่าสองมันเป็น damage หลักนะครับแต่ไอ้นี่ก็ได้เหมือนกันครับน้องเนี่ย combo อย่างนี้มันยืดมากกว่าไงอืม เดี๋ยวกูทำให้ดูเพื่อนมันจะยืดมากกว่านี้อืมรอดู combo ที่ยืดที่สุดของโจสุเกะไอ้น้อง นี่ไง นี่ไง combo สุดยืดถึงกับตะลึงไงเจอ combo สุดยืดเข้าไปจริงๆโอ้โหกูตายสัตว์โอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่ตายไม่ตายเขาต่อยผมไม่โดนทุกคิดนะฮะแล้วเขาก็ไม่ได้ขอ combo แบบอันนี้ด้วย มันก็เลยไม่ตายนะครับเออเนี่ยรอบนี้ไม่ตายจริงละ อืม อืมไม่ตายเปิดโหมดเลยครับน้องมาเข้ามาเปิดตามเป้าโหมดเพื่อนไม่เปิดโอเคเปิด อันนี้ต้องวัดที่โหมด ใจตรงกันอีกโจสเกะ player โดเฉลี่ยโอ้กดทำไมเนี่ย อ๋อจะกดเอาดานี่กดเอา cooldown เดี๋ยวผมหาจังหวะ skill หนึ่งจังหวะนี่แหละไอสัตว์กูตายกูตายเฮียมันเดินเป็นเล่นกว่าชิบหายแล้วผมแพ้ได้เนี่ยเอ้ย แต่คนนี้เขาเขาไม่สแปมนะครับเพราะฉะนั้นกูจะต้องเล่นที่กรอกแล้วจะอันดับแรกต้องผมต้อง ต้องตั้งตั้ง ice wall ก่อนแล้วก็นี่ <laughs> ฝันดีครับเพื่อน จี จี ครับ เออสวยโอ้โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับโจสุเกะเพชรแท้ไม่มีวันแตกสลายนะครับตัวนี้บอกเลยเล่นสนุกมากนะฮะ combo มันคือ combo สนุกจริงอะแต่ว่าตัวมันก็นั่นแหละมันแพ้ตัวละครสแปมมากเกินไปนะครับเพราะงั้นคนที่คิดจะเอาไปเล่นเนี่ยผมแนะนำเลยว่าเอาไปเล่นแค่หนึ่งหนึ่งพอแล้วนะครับโหมดอื่นเนี่ยแม่งกากชิบหายเลยนะเฮียแถมคุณเนี่ยต้องเอมันเก่งพอสมควรด้วยนะครับถึงจะเอาตัวมันไปเล่นได้อะก็นั่นแหละฮะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับบาย